แอดเพิ่งสังเกตได้เห็นบางอย่างด้วยฮะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นกันหรือเปล่านะ แอดเพิ่งเห็นนะ มันมาตรงนี้น่าจะไม่ผิดนะ ไอแอดเห็นกับเป็นตรงนี้ มือไม่เห็นมือซะด้วย ตรงนี้แอดเห็นเป็นไอ nameplate ของแค่รถนะ แค่ล้อรถตรงนี้ เนี่ยแอดเห็นเป็นไอ nameplate นะ แอดไม่แน่ใจว่าจะเป็นไอ nameplate ของแคร่หรือ nameplate ของตัวรถนะฮะ ตรงนี้ แดวูจริงๆก็ด้วยเห็นไหมแดวู หรือว่าแดวูนะแดวู นะ ซึ่งก็นะครับรถนอนแดวูนะ ใช้ปูทางเชื่อมแบบเป็นยางด้วยโอ้โหสุดยอดยอดสวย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  อันนี้ก็คือสาย jumper นะ jumper เชื่อมเชื่อมรถนอน เชื่อมไฟแชร์โหลดรถนะ เนี่ย ปูทางเชื่อมแบบสีด้านนะ นอนชั้นที่สองนะมีเลขสองติดไว้นะ นะครับ ตัวตรงซี่ๆแบบนี้นะ ช่องระบายอากาศนะฮะ ต่อฝาตรงนี้ครับ ปุ่มอุปกรณ์เครื่องไฟของเขานะครับและนี่ครับ ปุ่มสวิตช์ นะฮะปุ่มสวิตช์นะฮะตรงนี้นะ นะครับ นอนนะฮะ